การผจญภัยและการสำรวจโลกกว้าง หัวใจที่กล้าหาญของเรา เมื่อแสงแดดแห่งความหวังได้ปลุกเราให้ตื่นขึ้น การกระทำถัดไปคือการก้าวออกไปสู่การผจญภัย ลูกแมวตัวน้อยที่วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งดอกไม้หลากสีสัน คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของจิตวิญญาณที่ปรารถนาอิสระและความสุขโดยแท้ การวิ่ง พุ่งกระโดด และไล่จับผีเสื้อด้วยพลังแห่งความขี้เล่น เป็นการเตือนเราว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั้นต้องมีช่วงเวลาแห่งการปล่อยใจให้เป็นอิสระ มีความสนุกสนาน และชื่นชมความงามรอบตัวที่แต่งแต้มสีสันให้กับเส้นทางของเรา ทว่าการสำรวจโลกไม่ได้มีแต่ความนุ่มนวลของทุ่งหญ้าเท่านั้น มันย่อมมีอุปสรรคที่ต้องเผชิญ ภาพตัดไปที่ลูกแมวที่กำลังปีนต้นไม้ใหญ่ เป็นการสื่อสารที่ทรงพลัง ต้นไม้ลำต้นใหญ่เปรียบเสมือนเป้าหมายที่ดูเหมือนจะสูงเกินเอื้อม หรือปัญหาที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการพิชิต การปีนแต่ละครั้งอาจต้องใช้ความกล้า การตั้งใจ และการฝ่าฟันอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ไปทีละก้าว แต่ลูกแมวไม่ได้ลังเลที่จะใช้เล็บจิ๋วของมันยึดเกาะ และใช้กำลังใจทั้งหมดเพื่อไต่ขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่า และรางวัลของการเดินทางนั้นช่างคุ้มค่าเหลือเกิน เมื่อลูกแมวขึ้นไปนั่งบนกิ่งไม้สูง มันไม่ได้มองกลับลงไปยังรอยขีดข่วน หรือความยากลำบากที่ผ่านมา แต่มันได้มองออกไปยังหุบเขาสีเขียวกว้างใหญ่ ที่ทอดตัวอยู่เบื้องหน้า ภายใต้ท้องฟ้าสีครามที่สดใส นี่คือแก่นแท้ของการสำรวจโลก คือการก้าวออกจากความคุ้นเคย เพื่อไปยังจุดที่เราสามารถเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น มุมมองใหม่ๆที่ได้รับจากความสูงนั้นทำให้ความกังวลเล็กๆน้อยๆที่อยู่ข้างล่าง ดูจิ๋วลงไปถนัดตา เราตระหนักว่าโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลเพียงใด และโอกาสใหม่ๆที่รอให้เราไปสัมผัสก็มีมากมายไม่มีที่สิ้นสุด จงกล้าหาญเหมือนลูกแมวตัวนี้ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับลำต้นใหญ่ที่ขวางทางคุณ และเมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับความยากลำบาก ขอให้จำไว้ว่า การเดินทางที่ท้าทายจะนำมาซึ่งรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือมุมมองอันกว้างขวางที่ได้รับจากจุดสูงสุด และความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักสำรวจผู้กล้าหาญในเรื่องราวของตัวคุณเอง ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งการผจญภัย ที่คุณจะมองโลกด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและพลังงานอันสดใสครับ